สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับที่ 26 ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:30 นะครับ บรรยากาศอึมครึมนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ฝนตกทั้งวันนะครับ เจ้าเบนนะครับก็มาทำงานแล้ว เบนนั่งเล่นก่อน ตากผ้าตากอะไรหรือยัง โอเคเดี๋ยว1 โมงค่อยเปิดร้าน <coughs> ช่างตาลมาโมงครึ่ง ช่างเบนมา1 โมง วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ชุดล้อนะครับของเจ้านุ่นประเทศไทยนะฮะ มันเล่นเอาซะเราเหนื่อยเลย เมื่อวานล้อหลัง วันนี้ล้อหน้า ตั้งแต่เก็บเงินแล้วนะครับ เก็บเงินหยอดกระปุกเก็บเงินหยอดกระปุกมาซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น จนครบชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็เมื่อวานนะครับผมประกอบชุดล้อหลังให้ เป็นเวฟ125นะครับ <coughs> วันนี้มาแต่เช้าเลย เขาเรียนอยู่ที่ประโคนชัยนะครับอำเภอประโคนชัยนะครับต้องนั่งรถตู้ไปแต่เช้า ผมมาถึงก็มาเห็นเลยนะฮะ ก็จะมีลูกปืน6201ลูกปืน6301บูทในนะครับ แล้วก็จะมีดุมนะครับ ที่ซื้อตอนนั้นนะครับตัวนี้ โอ้ระยะเวลา3 เดือนนะครับ เก็บเงินซื้อนะครับทีละชิ้นทีละชิ้น เป็นดุมเจาะนะครับแบบชุบโครเมียมนะครับ ดุมอย่างดีเลยนะครับ ของ 2M นะครับตัวนี้ เป็นตัวรูปเฟืองนะฮะ แล้วก็มีซีลวด นี่ก็เพิ่งซื้อไม่นานนะครับ184เพิ่งซื้อไม่นานไป จานดิสเบรกนะครับแบบเจาะ รูปเท้านะครับ ซื้อทีละชิ้นทีละชิ้น ยางในนะครับ 200S ตัวนี้เล็กเลย มาดูยางนอกก่อนนะครับยางนอกเขาเลือกใช้เบอร์ 50/90 17 เมื่อวานก็เบอร์นี้แหละ 50/90 17 นะครับ โลนะครับเขาใช้เป็นของบันไซสีดำนะครับ 120/17 นะครับ นี่ นะครับนุ่นประเทศไทย เจ้านุ่นนะฮะ ผมยอมเลยนะครับ เก็บเงินซื้อทีละชิ้นทีละชิ้น2ชิ้นชิ้น2ชิ้น ก็ประมาณ2 เดือนกว่านะครับน่าจะไม่ถึง3 เดือนนะครับ ได้ชุดล้อหน้าหลัง นะครับ ทีละชิ้น2ชิ้น นี่นะครับ โอ้ยอมรับนะครับเด็กน้อยบ้านผม เก็บหอมรอมริบนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ ไปช่วยแม่ เก็บขี้ยางวันหยุด อะไรประมาณนี้นะฮะ เมื่อวานเสียดายนะครับไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ งานเยอะนะครับเมื่อวาน วันนี้เลยชุดล้อหน้าเลยจะรีวิวให้ดูนะฮะ ก็ อะไรแต่ละชิ้นนะครับสนใจก็สามารถติดต่อนะครับทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ร้านท.เรซซิ่งช็อปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ยอมจริงๆเก็บเงินซื้อทีละชิ้นทีละชิ้น